สวัสดีครับ แม้แต่โลกเวทมนต์เงินก็ยังคงเป็นสิ่งที่มีอำนาจมากที่สุด บางทีอาจจะมากกว่าเวทมนต์ด้วยซ้ำ ดังนั้นผู้คนรวย คนที่มีอันจะกิน มักจะมีอิทธิพลอย่างมากในชุมชนของผู้วิเศษ และส่วนใหญ่ก็มาจากตระกูลเลือดบริสุทธิ์ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังพอมีพ่อมดแม่มดเลือดผสม ที่ร่ำรวยจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองของต้นตระกูล คลิปนี้แอดและบ่นหนังจะพาทุกคนไปพบกับ 10 อันดับ ใครบ้างที่รวยที่สุดในโลกเวทมนต์ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับแอดและบ่นหนังด้วยนะครับ อันดับ 10 เฟร็ด จอร์จ วีสลีย์ ถึงแม้ครอบครัววีสลีย์จะได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในครอบครัวผู้วิเศษที่ยากจนที่สุด แต่อาเธอร์กับมอลลี่ก็พยายามเลี้ยงดูบรรดาลูกๆทั้ง 7 คนของพวกเขาเป็นอย่างดี และท้ายที่สุดแต่ละคนก็มีการมีงานทำที่ดี จนทำให้ปัจจุบันครอบครัววิสลีย์กลายเป็นหนึ่งในครอบครัวพ่อมดที่ร่ำรวยมากที่สุด โดยไม่ได้อาศัยสมบัติเก่าของตระกูลเลย และแน่นอนครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเฟร็ดกับจอร์จเป็นวิสลีย์ที่หาเงินได้มากที่สุด พวกเขาฉลาดและมีความสามารถในการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ มากมาย ตอนที่ยังเรียนอยู่ที่ฮอกวอตส์ทั้งสองก็เริ่มทำธุรกิจเล็กๆ อย่างเช่นการท้าพนัน การลงทุนเล็กๆ น้อยๆ และการประดิษฐ์ของตลกเอามาขายให้กับเพื่อนและรุ่นน้อง อย่างกล่องอาหารว่างเลี่ยงงาน ซึ่งเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดของพวกเขา หลังจากที่แฮร์รี่ให้ทอง 1,000 เกลเลียนกับฝาแฝดที่เขาได้มาจากการประลองเวทไตรภาคี ทั้งสองก็ได้นำทองก้อนนั้นไปตั้งต้นทำธุรกิจ และเปิดร้านขายของตลกที่ชื่อว่าเกมกลวิเศษวิสลีย์จนกลายเป็นร้านค้าที่มีผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยมากที่สุดในตรอกไดแอกอน ซึ่งสินค้าที่ทำให้เฟร็ดกับจอร์จกลายเป็นฝาแฝดมหาเศรษฐีย่อมๆ ก็คือสินค้าประเภทเกราะกำบังต่อต้านศาสตร์มืด พวกเขาผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนมาก และขายให้กับกระทรวงเวทมนต์เพื่อใช้ในการต่อต้านผู้เสพความตาย ปัจจุบันธุรกิจเกมกลวิเศษวิสลีย์กลายเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกเวทมนต์ โดยมีจอร์จเป็นผู้บริหารแต่เพียงผู้เดียว และมีรอนคอยช่วยเหลือดูแล อันดับ 9 นิวสคามันเดอร์พ่อมดนักสัตว์วิเศษวิทยา ผู้ที่เดินทางรอบโลกเพื่อทำการศึกษาสัตว์วิเศษสายพันธุ์ต่างๆ และการค้นคว้าเจาะลึกเรื่องราวของสัตว์วิเศษอย่างเข้มข้นของเขา ก็ได้นำมาสู่ตำราเรียนที่ชื่อว่า สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ ซึ่งเป็นตำราเรียนที่ขายดิบขายดี นักเรียนฮอกวอตส์ทุกคนต้องมี อัลบัส ดัมเบิลดอร์ยังเคยบอกเลยว่า บ้านเรือนของพ่อมดแม่มดจะไม่สมบูรณ์เลย หากขาดหนังสือสัตว์มหัศจรรย์เล่มนี้ไป และไม่ใช่เฉพาะแค่ที่อังกฤษนะครับ หนังสือสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ ยังขายดีไปทั่วโลก 11 โรงเรียนเวทมนต์ได้บรรจุหนังสือเล่มนี้ เป็นตำราเรียนที่นักเรียนทุกคนต้องมี ไม่เว้นแม้แต่โรงเรียนเวทมนต์อีเวอร์มอนีแห่งอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศที่อดีตเคยต่อต้าน และจำกัดการมีอยู่ของสัตว์วิเศษทุกสายพันธุ์ ปัจจุบันนิวสคามันเดอร์พ่อมดนักสัตว์วิเศษวิทยาวัย 127 ปี ยังคงอุทิศทั้งชีวิตให้กับสัตว์วิเศษ เขายังคงเดินทางไปรอบโลก เพื่อศึกษาและค้นคว้าเรื่องของสัตว์วิเศษไม่รู้จบ ส่วนเรื่องเงินทอง แน่นอนว่ามันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเขาลำพังเงินทองที่เขามีจากการเขียนหนังสือ มันก็มากมายมหาศาลพอ จนไม่รู้จะใช้ยังไงหมดแล้ว อันดับ 8 ริต้า สกีเตอร์ แม่มดนักข่าวผู้ที่ทำลายชีวิตผู้คนมากมายจากปลายปากกาจดทันใจของเธอ อย่างที่รู้กันครับ งานของเธอคือการเป็นนักเขียน และนักข่าวให้กับหนังสือพิมพ์พ่อมด The Daily Prophet คอลัมน์แฉชีวิตคนดังของเธอเป็นที่นิยม มีคนอ่านมากมาย และมันทำให้เธอมีรายได้มากมายมหาศาล ช่วงกอบโกยเงินทองของเธอเกิดขึ้นในยุคของ Harry Potter คอลัมน์ซุบซิบนินทาและแฉชีวิตแฮร์รี่ รวมถึงการเล่นประเด็นลูกครึ่งยักษ์ของแฮกริดทำให้หนังสือพิมพ์ Daily Prophet ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เมื่อหนังสือพิมพ์ขายดี รายได้ของริต้าก็ดีตามไปด้วย แต่ช่วงที่พีคที่สุดจนทำให้ริต้าสกีเตอร์กลายเป็นแม่มดที่ร่ำรวยมากที่สุดคนหนึ่ง ก็คือการจรดปากกาเขียนหนังสือที่ชื่อว่า ชีวิตและเรื่องปลดมดเท็จของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ซึ่งเป็นหนังสือแฉชีวิตดำมืดของพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่อย่างดัมเบิลดอร์กับความสัมพันธ์ช่วงหนึ่งที่ก่อเกิดขึ้นระหว่างเขากับอาชญากรโลกเวทมนต์อย่างเกลเลิร์ต กรินเดลวัลด์ทุกคนรู้ดีว่าทุกตัวอักษรในหนังสือที่มีความยาว 900 หน้าเล่มนี้ กว่าครึ่งแทบเชื่อถือไม่ได้เลย แต่ถึงอย่างนั้น Daily Prophet ก็ยังคงยกให้หนังสือเล่มดังกล่าว เป็นหนังสือที่ยอดเยี่ยมในระดับ 5 ดาว แล้วมันก็ขายดีแบบสุดๆ ชนิดที่ว่าพิมพ์แทบไม่ทันกันเลยทีเดียว และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ หลังจบสงครามฮอกวอตส์ริต้าก็ได้เขียนหนังสือแฉคนดังอีกมากมาย อย่างเช่นชีวประวัติของ Harry Potter หลังจบสงคราม หนังสือแฉชีวิตสเนปวายร้ายหรือนักบุญ หนังสือแฉชีวิตความจริงเกี่ยวกับนิวท์สคามันเดอร์ และหนังสือแฉชีวิตเบื้องลึกของกองทัพดัมเบิลดอร์หลังปลดประจำการ แล้วแต่ละเล่มก็คือขายเกลี้ยงหมดแผง อันดับ 7 กิลเดอรอย ล็อกฮาร์ตนี่ก็อีกคน กิลเดอรอย ล็อกฮาร์ตพ่อมดที่ร่ำรวยด้วยการทำนาบนหลังคน ขโมยวีรกรรมความดีความชอบของคนอื่นมาเป็นของตัวเองได้อย่างน่าทึ่ง และผิดศีลธรรมแบบสุดๆ เขาใช้เวทมนต์ลบความทรงจำซึ่งเป็นเวทมนต์ที่เขาถนัด ลบความทรงจำเหล่าบรรดาพ่อมดแม่มดวีรชน และขโมยเรื่องราวแสนกล้าหาญของพวกเขามาเขียนเป็นหนังสือหลายเล่ม และแต่ละเล่มก็ขายดี หลายเล่มกลายเป็นตำราเรียนของฮอกวอตส์แล้วมันก็ทำให้เขาร่ำรวยเงินทอง มีชื่อเสียงโด่งดัง กลายเป็นพ่อมดเจ้าเสน่ห์ มีแฟนคลับตามกรี๊ดมากมาย นอกเหนือจากค่าลิขสิทธิ์หนังสือที่ขายได้แบบเป็นกอบเป็นกำแล้ว ล็อกฮาร์ตยังคิดค่าตัวสำหรับการออกงานอีเวนต์ต่างๆ รวมถึงงานแจกลายเซ็นด้วย นี่ยังไม่ต้องพูดถึงเงินเดือนก้อนโต1ปีเต็มสำหรับตำแหน่งอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่ยอดแย่ที่สุดของฮอกวอตส์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าดัมเบิลดอร์นึกยังไง ถึงเสนอตำแหน่งสำคัญนี้ให้กับเขา นี่ถ้าเขาไม่ถูกลบความทรงจำจากฝีมือของตัวเองไปซะก่อน เชื่อว่าล็อกฮาร์ตคงจะสร้างรายได้ได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาอีกหลายปี และสานต่อช่วงชีวิตอันรุ่งโรจน์ในฐานะพ่อมดมากเสน่ห์ที่ร่ำรวยที่สุด อันดับ 6 ซีเรียส แบล็ก ในฐานะผู้สืบเชื้อสายคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ของตระกูลแบล็กอันสูงส่งซีเรียส แบล็กได้รับทองคำและมรดกตกทอดมากมาย รวมถึงบ้านเลขที่ 12 กลิโมเพลส หลังงาม นอกจากนั้นเขายังได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึงทองคำเกลเลียนกองโตของลุงอัลพาร์ดแบล็กน้องชายของเวลเบอร์กาแบล็กแม่ของซีเรียส อัลพาร์ดเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุในปี 1976 โดยในพินัยกรรม เขาได้มอบทองคำจำนวนหนึ่งให้กับหลานชายของเขาซีเรียส แบล็กซึ่งตอนนั้นเขามีอายุ 17 ปี โดยเป็นช่วงเวลาที่เขาได้หันหลังให้กับตระกูลแบล็กและได้ใช้ทองคำที่ได้มาจากลุงอัลพาร์ดดูแลตัวเอง และตัดสินใจไปอยู่กับเพื่อนสนิทเจมส์ พอตเตอร์ แม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยอย่างชัดเจน ถึงจำนวนทองคำและมรดกตกทอดมาถึงเขา ซึ่งเป็นแบล็กคนสุดท้าย แต่ก็คาดการณ์ว่ามันต้องไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะเท่าที่รู้มีเพียงครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดเท่านั้น ที่สามารถเป็นเจ้าของเอลฟ์ประจำบ้าน และตระกูลแบล็กก็เป็นเจ้าของเอลฟ์ประจำบ้านมานานหลายทศวรรษ เอาจริงไม่ต้องสงสัยในความรวยของซีเรียสเลย คนอะไรติดคุก 12 ปี แต่ออกมาปุ๊บ ก็มีเงินซื้อไม้กวาดไฟโบลไม้กวาดที่เร็วและแพงที่สุดในโลกให้กับแฮร์รี่ได้ อันดับ 5 อัลบัส ดัมเบิลดอร์ ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ที่เก่งกาจและเฉลียวฉลาดมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของฮอกวอตส์ต้องมาพร้อมกับเงินเดือนที่สูงลิ่วอยู่แล้ว กว่า 30 ปีที่เขาดำรงตำแหน่งนี้ โดยไม่มีข้อกังขาถึงความสามารถและความเหมาะสม แน่นอนว่ากระทรวงเวทมนต์พร้อมเปย์ให้กับเขาแบบไม่อั้น แต่ก็น่าเสียดายที่ดัมเบิลดอร์มาเสียชีวิตในปี 1997 เชื่อว่าถ้าเขายังอยู่ ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ของฮอกวอตส์ก็ยังคงเป็นของดัมเบิลดอร์ต่อไปอีกนานแสนนาน พร้อมกับกินเงินเดือนต่อไปอีกยาวๆ และถ้าลองย้อนกลับไปก่อนที่จะเสียชีวิต นอกจากการเป็นอาจารย์ใหญ่แล้ว ดัมเบิลดอร์ยังเคยดำรงตำแหน่งเป็นอิสระชนสูงสุด หรือที่รู้จักกันในนาม ประธานสมาพันธ์พ่อมดนานาชาติถึง 5 ปีเต็ม แถมยังพ่วงตำแหน่งผู้นำศาลสูงวิเซนกามอสด้วย จะมีใครสักกี่คนกันเล่า ที่สามารถครองตำแหน่งอันทรงเกียรติถึง 3 ตำแหน่ง และแต่ละตำแหน่งก็ต้องมีค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อ นี่ขนาดว่าปฏิเสธตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ไปก่อนหน้านั้นแล้วด้วยนะ อันดับ 4 แฮร์รี่พอตเตอร์ ทองเกลเลียนเท่าภูเขาในห้องนิรภัยที่ธนาคารกริงกอสน่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดถึงความร่ำรวยของ Harry Potter ไม่มีใครรู้ว่าทองที่เห็นมีจำนวนเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆ มันสามารถทำให้ชีวิตของแฮร์รี่สุขสบายไปตลอดชาตินี้ หรือถ้าลองหยิบทองคำมาแค่กำมือหนึ่ง มันก็สามารถทำให้แฮร์รี่มีกินมีใช้ไปจนจบ1 ปีการศึกษาเลยทีเดียว ทีนี้ต้องย้อนกลับไปถึงต้นตระกูลพอตเตอร์ ว่าทำไมพวกเขาถึงมีทรัพย์สมบัติมากมาย และเหลือมากพอจนตกทอดมาถึงแฮร์รี่ ตระกูลพอตเตอร์ได้ชื่อว่าเป็นตระกูลที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองล้วนๆ เริ่มจากลินเฟรด สตินช์คอม พอตเตอร์คนแรกที่ใช้ความสามารถในการปรุงน้ำยารักษาโรค หนึ่งในน้ำยาที่ขายดีที่สุดคือน้ำยาปลูกกระดูก หลังเสียชีวิต ทรัพย์สมบัติของลินเฟรดได้ตกทอดสู่ลูกๆของเขาทั้ง 7 คน หลายทศวรรษต่อมา พอตเตอร์ทั้ง 7 ทำงานกันอย่างหนัก พวกเขาเป็นพ่อมดแม่มดที่ขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ นิสัยที่ไม่ย่อท้อนี้ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จนมาถึงเฮนรี่พอตเตอร์ที่ได้เข้าไปทำงานในศาลสูงวิเซนกามอตเฮนรี่มีลูกชายชื่อว่าฟรีมอนต์พอตเตอร์ฟรีมอนต์นี่แหละที่ทำให้ทรัพย์สมบัติของตระกูลพอตเตอร์เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ จากการคิดค้นน้ำยายืดผมเงางาม จากนั้นสมบัติเงินทองทั้งหมดก็ตกเป็นของลูกชายคนเดียวของฟรีมอนต์นั่นก็คือเจมส์พอตเตอร์ เจมส์และภรรยาลิลลี่เสียชีวิตจากฝีมือของโวลเดอมอร์โชคดีที่ลูกชายคนเดียวของพวกเขาพอตเตอร์คนสุดท้ายรอดชีวิตมาได้ ทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่ตระกูลพอตเตอร์เก็บสะสมมาหลายชั่วอายุคน ก็เลยตกเป็นของ Harry Potter แต่เพียงผู้เดียว นี่ยังไม่นับสมบัติและบ้านเลขที่ 12 ที่แฮร์รี่ได้มาจากซีเรียสแบล็กรวมถึงเงินเดือนที่เขาได้จากการเป็นมือปราบมาร เงินเดือนจากตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานมือปราบมาร และเงินเดือนก้อนโตในปัจจุบันกับตำแหน่งหัวหน้ากองบังคับควบคุมกฎหมายเวทมนต์ อันดับ 3 ลูเซียส มัลฟอย ในขณะที่ตระกูลพอตเตอร์รวยจากการทำงานหนัก ตระกูลมัลฟอยรวยจากกลโกง และการใช้เวทมนต์ในทางที่ผิด ย้อนกลับไปเกือบพันปีที่แล้ว ต้นตระกูลมัลฟอยอย่างอามันมัลฟอย เขาใช้เวทมนต์ช่วยวิลเลียมผู้พิชิตชนะสงคราม จนเขาได้กลายเป็นคนโปรดของพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งด้วยความจงรักภักดี และการช่วยเหลือทางด้านเวทมนต์อย่างลับๆ พระเจ้าวิลเลียมจึงได้มอบรางวัลให้กับอามันมัลฟอย ทั้งชื่อเสียง เงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์ รวมถึงที่ดินทำเลงามในเขตวิลเชอร์ ที่ยึดมาจากชาวบ้านในแถบนั้น ซึ่งภายหลังผืนแผ่นดินแห่งนั้นได้กลายเป็นที่ตั้งของคฤหาสน์มัลฟอย และลูกหลานของอามันมัลฟอย ก็อาศัยอยู่ที่นั่นนานนับ10ศตวรรษติดต่อกัน นั่นคือจุดเริ่มต้นของความร่ำรวยล้นฟ้าของตระกูลมัลฟอย จนมาถึงยุคสมัยของลูเซียสมัลฟอย ทรัพย์สมบัติและความร่ำรวยที่ได้มาอย่างผิดๆนั้นยังคงอยู่ และได้เพิ่มพูนมากขึ้นจากการเข้าไปมีอำนาจในกระทรวงเวทมนต์อย่างลับๆ รวมถึงการซื้อขายแลกเปลี่ยนวัตถุศาสตร์มืดหายาก ถึงแม้ในยุคสมัยของลูเซียสจะขึ้นสุดแล้วก็ลงสุด อันเนื่องมาจากการเข้าไปพัวพันกับจอมมารอย่างโวลเดอมอร์ แต่หลังจากที่โวลเดอมอร์ล่มสลาย ชื่อเสียงและความรุ่งโรจน์เมื่อในอดีตของมัลฟอย ไม่สามารถกู้กลับคืนมาได้เหมือนดังเดิมก็จริง แต่สมบัติของพวกเขาก็ยังคงมีอยู่ แล้วมันก็เหลือเฟือพอที่จะทำให้เดรโกและลูกชายมีกินมีใช้ไปจนถึงภพหน้า อันดับ 2 เบลลทริกซ์ เลสแตรงก่อนที่เบลลทริกซ์จะแต่งงาน เธอเป็นที่รู้จักในนามเบลลทริกซ์แบล็กพี่สาวคนโตในบรรดา3พี่น้องแบล็กเบลลทริกซ์ได้รับมรดกและทรัพย์สินจากพ่อแม่เมื่อพวกเขาเสียชีวิต และเมื่อเธอแต่งงานกับโดโลฟัสเลสแตรงพ่อมดเลือดบริสุทธิ์1ใน 28 สกุลศักดิ์สิทธิ์ สมบัติมากมายของเธอก็ได้รวมเข้ากับทรัพย์สินของสามีที่มีมากมายพอกัน หลักฐานความร่ำรวยของเบลลทริกซ์เลสแตรงปรากฏชัดอยู่ในห้องนิรภัยของเธอที่ธนาคารกริงกอสข้างในนั้นมีทั้งอัญมณีและทองคำมากมาย รวมถึงถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟเอางี้นะครับ ท้องของแฮร์รี่เทียบไม่ติดเลยกับสิ่งที่มีอยู่ในห้องนิรภัยของเบลลทริกซ์มันมากมายและมีมูลค่าในระดับไหน ก็ระดับที่ว่าห้องนิรภัยของเธอต้องได้รับการป้องกันอย่างแน่นหนา พร้อมกับมีมังกรพันธุ์ยูเครนกระเพาะเหล็กคอยคุ้มกัน ซึ่งเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยของกริงกอสที่มีให้เฉพาะคอลเลกชันทรัพย์สมบัติที่มีค่ามากที่สุดเท่านั้น อันดับ 1 นิโคลัส แฟรเมล จะเป็นยังไงถ้าคุณสามารถเปลี่ยนโลหะให้กลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ได้ คุณทำไม่ได้หรอกครับ แต่นิโคลัส แฟรเมลทำได้ พ่อมดนักเล่นแร่แปรธาตุชื่อดังชาวฝรั่งเศส ผู้ประดิษฐ์คิดค้นศิลาอาถรรพ์วัตถุวิเศษที่สามารถนำไปปรุงน้ำยาชุบชีวิต เพื่อดื่มให้ชีวิตที่เป็นอมตะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าศิลาอาถรรพ์สามารถเปลี่ยนโลหะทุกชนิดให้กลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ได้ นั่นแปลว่านิโคลัส แฟรเมลเป็นพ่อมดเพียงคนเดียวที่สามารถสร้างทองคำมากมายเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เขาต้องการ ไม่มีใครจะรวยไปมากกว่านี้แล้วเอาจริง และการมีชีวิตอยู่ที่ยาวนานกว่า 665 ปีของเฟรเมล เป็นหลักฐานที่ชี้ชัดว่าเขาไม่เคยขัดสนเรื่องเงินทองเลยตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา ลองนึกภาพดูนะ อยากจะใช้เงินเมื่อไหร่ก็แค่เปลี่ยนโลหะให้กลายเป็นทองคำง่ายๆ แค่นั้นเอง น่าเสียดายที่ศิลาอาถรรพ์ได้กลายเป็นวัตถุวิเศษที่เป็นที่ต้องการอย่างมากของลอร์ดโวลเดอมอร์ และเมื่อถึงจุดหนึ่ง แฟรเมลก็ต้องตัดสินใจทำลายศิลาเจ้าปัญหานี้ และนั่นก็ทำให้ชีวิตอมตะของเขายุติลงเช่นกัน แต่ว่าก็ว่าเถอะครับ การมีชีวิตอยู่ 665 ปี โดยที่มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ เป็นชีวิตที่พ่อมดแม่มดหลายคนใฝ่ฝันที่อยากจะเป็น และนั่นเองที่ทำให้นิโคลัส แฟรเมลกลายเป็นพ่อมดที่รวยที่สุดในโลกเวทมนต์อย่างไม่ต้องสงสัย และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับใครบ้างที่รวยที่สุดในโลกเวทมนต์ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย